หรอนางมาหรอ
ไม่ใช่เจฟอีกคนหนึ่ง
เสียงว่ากี้ไหม
เสียงว่ากี้ไหมขอหน้า
สร้างโบสถ์สร้างวิหาร
สร้างโบสถ์สร้างวิหารศาลาบาทหมุนโหวัดงานทำบุญประจำปี
กลัวสาบเมืองมาก คือตอนนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองน่าจะสาบเมืองนิดหน่อย ครับ
ยามเมื่อฝนเทลงมา ดาวจากฟ้า
นั่นอวยใจเหรอ
เปิ้นปั่นปอน
ชีวิตฉันเกิดมาไม่เคยมีบุญวาสนาอย่างเหมือนคนอื่นเขาเลยแม่ ยกจิ่งนะให้ฉันนะ
กูเคยบอกมึงเหรอว่ากูจะให้มึง
ก็ถ้าแม่ไม่ให้ หนูก็จะเอา หนูไปรับเขาเองกับมือค่ะ และหนูไม่ได้แค่เอาแค่จิ่งนะคนเดียวนะคะ หนูจะเอาน้ำปิงด้วยค่ะ รับก่อน EP นี้เจอแน่จิ่งนะ และก็น้ำปิง จิ่งนะก็คือคุณเก่งหฤษฎ์นั่นเองจ้ะ
A few moments later.
คิดว่าจิ่งนะกับน้ำปิงจะตกใจหรือเปล่ากับลุคของโมวันนี้ สวัสดีค่ะคุณจิ่งนะ รับก่อนเลย สวัสดีน้ำปิงจ้า
สวัสดีครับ เก่งหฤษฎ์ครับผม
สวัสดีครับน้ำปิงนภัสกรครับ
เห็นว่าเป็นครั้งแรกเลยในการเยือนเวิร์คพอยท์
ครั้งแรกก็ตกใจเลย
ครั้งแรกก็ตกใจเลย เห็นพี่หมูมารับเลย
ครับผม พี่หมูออกมาตกใจแบบ
น้ำปิงสะดุ้งไหม
สะดุ้งครับตอนแรกว่า
สะดุ้ง
ขนาดนี้เลยเหรอแต่ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่แบบว่าที่ลงทุนขนาดนี้ครับ
เอาวันนี้ในธรรมเนียมของ Workpoint เนาะนอกจากจะขึ้นมาไดดาราแล้ว
ครับ
เราจะต้องพาน้องๆศิลปินไปกินข้าวรับประทานอาหารกันก่อนที่จะเข้ารายการ
โอ้โห คือมาถึงเวิร์คพอยท์คือทานข้าวก่อนเลยโอ้โห
ต้องได้กินเลย อาหารอร่อยด้วยอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม
ได้ฮะ อยากกินอาหารเหนือฮะ
น้ำปิง
อยากกินอาหารเหนือเหมือนกันครับไม่ได้กินนานแล้ว
โอเคจะเป็นอะไรนะเดี๋ยวเราขึ้นมาไดดาราไปเล
ได้ครับ
ยป่าน้ำปิงกับเก่ง กวานพะเยาแหล่งชีวิต
ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวง
บวงสรวงพ่อขุนงามเมือง
อะไร <laughs> ช็อต
งาม
งามลือเรื่องดอยบุษราคำ
แม่ห้องสอนอย่าน้อยหน้า
เอาแล้วหมอกสามฤดูกองโมเสียดฟ้า
โอ้โห
ป่าเขียวขจี
เฮ้ย
ผู้คนดีประเพณีงามลือนามถิ่นบัวทอง
ว้า เอ้ย ทุกคนต้อนรับ
โอ้โหใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่ไหม
ยิ่งใหญ่มาก
สมการรอคอยที่จะมา
การรอคอยฮะ
คือพี่หมูจัดเต็มเกินนะครับ
พี่โมจะเต็มเกิน
พี่หมูจัดเต็ม
อยากกินอะไร
กินอะไร
อยากกินอะไร
สั่งได้เลยเหรอ
คุณมักแกงอ่อมใช่ไหม
ผมค่อนข้างมักครับ
คน <laughs> มักไปว่าอะไรหรอ เรามักอะไรคะน้ำปิง
คือถ้าถามว่ามักอะไรก็จะเป็นอาจจะเป็นมักใหญ่ไฟสูงนะเพราะว่าค่อนข้างอยากจะ
ไม่แสง
อุ้ยแม่แสงสวัสดีครับ
ไม่แส สวัสดีครับผม
แม่แสงสวัสดีครับ
แม่แสงมาเสิร์ฟน้ำพริก ให้ทายมันคืออะไรองปูหรือเปล่าน้องปิง
feel ลาซานญ่าหรือเปล่าครับลาซานญ่าภาคเหนือ
ลาซานญ่า ลาซานญ่าเมืองเหนือ
เออ
นั่นคือ
อันนี้ทานกับสปาเกตตี้หรือเปล่าครับเส้น
นั่นก็คือน้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง
เดี๋ยวเราจะส่งน้องให้รับประทานอาหารอย่างอร่อยอร่อย
ได้เลย
คือมีอันนี้อันเดียวเหรอ
เอาจริง
เก่งก็ว่าจะ
มีลายอาหารอีกเยอะเลยแต่อันเนี้ยพิเศษให้กับเก่งกับน้ำปิง
อ๋อครับครับ ได้
ครับผม
พิเศษที่มาวันนี้นะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
โอเคเดี๋ยว enjoy กับการกินก่อนนะจ๊ะเจอคนที่จะมาชิงสวนทุเรียนกับหมูแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วย
คุยเสื้อ
รู้หรือเปล่าว่าวันนี้ใครจะมาร่วมรับก่อนร่วมในรายการกับเธอ
ฉันไม่รู้อะไรเลยไม่เห็นใครแต่เมื่อกี้บอกมีใครที่สาวมา
บอกว่าเด็ดแล้วนะมีเด็ดกว่านั้นอีกนะ
ใครอ่ะ
ผู้ชายทั้งสองคน
ใครอ่ะ
ดังฝนโปรยลงมา
ใคร เจฟซาเดอร์หรอนางมาหรอ
ไม่ใช่เจฟอีกคนหนึ่ง
มาหรอ เก่งมากเลย นี่จ้ะ
เสียงเมื่อกี้ไหม
เสียงว่ากี้ไหม
ขอหน้า
ไม่เป็นตัวเองเลยนะ
ฉันเป็นตัวเองมากๆเลยนะ
เก่งจำได้วันแรกที่เจอพี่ปิงปองวัน Light Up คือพี่ปิงปองกินขนมโชว์
เธอโชว์กินให้น้องดูเลยเหรอ
ฉันเคยเจอเธอด้วยเหรอ ฉันเคยเจอเธอด้วยไหม
พี่ปิงปองแบบกินขนมแบบนี้
ว้า
กูบ้ากูไปทำตัวอย่างนั้นให้คนเขาจำทำไมวะ
รักแรกอาจจะแบบไม่รู้ตัวหรือเปล่า
ก็อาจจะใช่
แต่น่ารักน่ารักน่ารัก
ในฐานะวันนี้ที่เรามาเยือนที่ Workpoint ครั้งแรก
ครับ
รายการอะไรครับ
รายการ
รายการอะไรนะครับ
Who is my chef
Who is my chef
รายการ Meet My Chef
รู้แค่ว่าวันนี้ต้องมาชิมอาหาร
ใช
ซึ่ง
่
ครับผม
เมื่อกี้ก็คือลองชิมอาหาร Workpoint ไปแล้วหนึ่ง
ชิมแล้ว
คือ
รสชาติเป็นไงบ้างรีวิวหน่อย
อร่อยมาก
อร่อยมากตอนแรกกะชิมแต่ตอนนี้กะอิ่มกันไปเลยแล้วก็ค่อนข้างจุกแต่ว่าไม่เป็นไรพร้อมที่จะชิมอาหารอย่างอื่น
เราเคยไปลัดเมืองไหม
ก็เปิดแรดบ่อยอยู่ครับแต่ว่าพักหลังนี้เริ่มคุมตัวเองอยู่บ้างละ
อยู่ด้วยกันคุยภาษาเหนือหรือภาษาอะไร
ภาษากลางครับ
หรือว่าอู่ลือเซเปิล
อูลือ มีไพ่เป็นคุณลือครับ <laughs> เมียวต้องคุณเนี่ย
เมียวซองกุ้นอู่ลือกัน อู่เลิงแด
บอฮูเรื่อง
อู่เลิง นี่พี่ตาคุณยานี่เราต้องให้สิ่ง นี่วันนี้เราจะ
ไปขึ้นด้วยกัน
ขับด้วยแม่น้องนะคะ แฟนคลับตัวยงเด้อ อ่ะน้องเก่งน้ำปิงนั่งตรงนี้ครับ เอาแล้วเอาแล้ว โดยเราจะมีบริการอยู่ข้างหลัง เธอ
โอ้
แม่แสงแม่แสงแม่แสง เก่งอันนี้หมวกพร้อมแล้วขาดอะไรอย่าง
ครับ ขาด
เครื่องพ่นยา
อ๋อเครื่องพ่นยา
มันจะฆ่ากูเลยเหรอ
อยากเจอใครเป็นพิเศษไหมเก่งน้ำปิง
อยากเจอใครเหรอครับ
คือ เมื่อกี้ได้เจอไปแล้วนิดคน
เจอ
เจอใครเจอใคร
หนึ่ง
เจอพี่ต้นพี่ไต้ฝุ่น
เอาก็
พี่ต้นอยู่นี่
เป็นคนเหนือเหมือนกันนะ
โอ้จริงเหรอครับ
ใช่
โอ้
ไปอู้กำเมืองกับเขาได้
อืม
ไปอูกับ
เลย
ได้เล
เมืองอ่
ตาปัญญา
ยแล้วพี่
า
เจอไปแล้ว
ตาปัญญาด้วย
ใช่ใช่ครับ
ไม่น่าเชื่อ
อันนี้อู
มาวันแรกเจอคุณตา
มาวันแรกเจอรุ่นใหญ่เลยอะแกไม่ใช่
เออ
นี่ไง
เล่นๆนะ
ไม่ใช่เล่นนะ
อ๋อ
นี่เป็นถ่ายรายการปัญญาปันสุข
และแก
สวัสดีคร
ปัญญา
รู้ไหม
ับ
ห้าดาวด้วยปัญญาปันสุขด้วย
สวัสดีค่ะกินอะไรกันจ้า แม่ตาทำให้มันเค็มให้มันสุดๆหน่อยอย่าทำให้มันกัก
พ่อถ่ายรายการอยู่อะไร นี่รายการ
ไม่หลายศัตรูมาก
สตูของพี่ปัญญา
โอ้เยอะมาก
ใช่เดี๋ยวเธอสองคนก็ต้องได้มาอันนี้นะ
ใช่
ครับ
The War Song เราข้างกำแพง
เดี๋ยววอสองแล้วข้างแพงเราจะถ่ายสตูนี
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับ
้ ใช่
โอ้อยากมามาก
นี่ความยิ่งใหญ่ คุยต่อ Who is my Chef วันนี้คุณสองคนก็จะได้ร่วมนั่งกับอีกหนึ่งดาราสาวข้างหลัง
ครับ โอ้โหเป็นเกียรติมากฮะ
คาดหวังอะไรกับเขาไหมข้างหลังอะ
คาดหวังที่ พี่ปิงปองจะได้สอนวิชาการออกรายการนะเป็นครั้งแรกเลย
ดูเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะเข้าใจปะตัวอย่างที่ดีเขามีให้ดู
เออ
ขนาดเมื่อกี้ต้องบอกว่าอยากมาเจอพี่ตาปัญญาเจอไต้ฝุ่นเจอคนนั้นที่เป็นดาราน้องเขายังไม่เชื่อเลยว่ากูเป็นดารานะอยู่ข้างหลัง
เออ อืม
ไม่เป็นดาราในดวงใจเลยพี่ปิงปองอะ
ไม่แต่ เก่งชอบพี่ปิงปองมากเพราะว่าพี่
อ่ะชอบเพราะ
ปิงปองมีความเป็นธรรมชาติมากมีความเป็นตัวเองมาก
แต่วันนี้ไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเลยอะ
สวยแบบออร์แกนิกอย่างนี้ไงปิงปอง
อ่า
ออร์แกนิกธรรมชาติธรรมชาติอะไร
สวยแบบว่า สวยแบบพอเพียงสวยแบบว่าประหยัดประหยัดอย่างเงี้ย
ประหยัด สวยแบบนอนก้น
อ่ะเดี๋ยวเราจะพาน้องสองคนไปนั่งพักข้างในแบบเย็นๆเนาะ
ว้าวจบ
ได้
เป็นห้อง
ทัวร์จบทัวร
ครับ
รับรอง
์
ห้องรับรองก่อนที่จะเข้าไปถ่ายรายการ Who is my Chef
แต่ แกรู้ใช่ปะทำไมเขาถึงพาแกวน
จริงหรือไม่ที่เขาบอกว่า
ครับ
พะเยาไม่ได้มีของดีแค่ปลาส้มอย่างเดียวแล้วมีคุณเก่งหฤษฎ์ด้วย
มีเก่งหฤษฎ์แล้วก็กะละแมเชียงคำ
ไม่มีพี่ในนั้นเนาะ
อ้าวมีพี่ต้นด้วยมีพี่ต้นด้วย
ยังตื่นเต้นอยู่ไหมจะเข้ารายการครั้งแรก
ตื่นเต้นนะครับ ไม่รู้จะทำตัวยังไงกลัวสาบเมืองมากคือตอนนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองน่าจะสาบเมืองนิดหน่อย
ข้างในสตูไหม
ครับ
เห็นเมื่อกี้แบบทำร้องเพลงเหมือนวิวาในห้อง อ่ะร้องให้ฟังหน่อยสิ
ใช่ใช่ ยามเมื่อฝนเทลงมือดูฟ้านั้นอวยพร ให้ความรักเราทั้งสองคงไป นิรันดรหากเท่าไร หากเท่าไร จงยื่นมือให้ฟ้าทันเถิดฝนที่เทลงบนมือเราดังงานวิ วา แค่นี้แล้วกัน
นี
เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะเก็บเงินย้อนหลัง
่ แล้วคนที่จะมาแปลเป็นเวอร์ชั่นของภาษาเมืองได้แก่น้ำปิง ตัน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 ขอเหมือนวิวาภาษาเมือง
ยามเมื่อฝนเทลงมา ดาวจากฟ้า
นั่นอวยใจเหรอ
เปิ้นปันปอน
เดินวันก่อน ได้ เมื่อกี้เก่งว่าเก่งก็ยังตื่นเต้นอยู่น้ำปิงตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยแต่ว่าพอรู้ว่า
พี่ปิงปองอยู่
พี่ปิงปองพี่คาริสาพี่ไต้ฝุ่นอะไรเงี้ยอยู่ด้วยก็รู้สึกว่าวันนี้เรากลับมาขำ
ขายขำเหรอ
ก็คือขายหลอกมาเยอะแล้ววันนี้ขำบ้าง
เยอะแล้วเยอะแล้ว
เป็นสีสันจอยๆใช่ไหม
จริงๆจริงๆคือรายการอะไรที่เป็นคนไทยพูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยเก่งเก่งน้ำปิงจะชอบเป็นพิเศษ
เช่นรายการนี้
เช่นรายการ
รายการนี้เหรอครับ
เช่นรายการนี้พูดไปเรื่อยมีอะไรอยากพูดก็พูด
เราจะมารอดูว่าวันนี้เราจะสาบเมืองไหม
จะสาบไหม
สามแน่นอน <laughs> คือกลัวพูดอะไรแบบว่าแบบ จดกระดุมอะไรเงี้ยคือกลัว
จุดมาต่อม
จนมาต่อม
จดมาต่อมในฐานะของลูกป้าหลวง
ครับผม ลูกผู้หลวงเก่า
<laughs> จริงไหมเป็นลูกป้าหลวงเก่า
ครับ
วันนี้อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่วันนี้เราจะมาเข้ามาในรายการครั้งแรก
ฝากเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยครับว่าวันนี้จะสาบเมืองไหม <laughs> เราจะรอดไหม
น้ำปิงครับ
ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับขอให้พวกเราเนี่ยสามารถไป ต่อสู้กับพี่ๆข้างใน <laughs> ที่เราจะต้องรับมือในวันนี้ด้วยนะครับเชื่อว่าแบบทุกคนน่าจะสนุกสนานมากๆแล้วก็เราเตรียมพลังมาเจอเหมือนกันอยาก
โอเค
เตรียมพลังมาแล้วเมื่อกี้เติม
รู้ว่า
energy แล้ว
เก่งน้ำปิงซ้อมกันมาประมาณปีครึ่งเลยครับตั้งแต่ยังไม่รู้เลยว่าจะได้มา
โอเคม่วนให้เต็มที่นะในรายการนี้เดี๋ยวพี่จะรอรับแล้วก็ส่งน้องสองคนกลับไปพร้อมกัน
ครับ
โอ้ย
ได้
เดี๋ยวรออยู่
ได้เลย
ครับ
ข้างนอกนะโอ
ครับ
ได้ครับ
เคครับขอบคุณคร
ขอบคุณครัับขอบคุณครับ
บเชิญครับน้อง
A few moments later.
เลย
เป็นตัวเองไหม
เป็นตัวเองค่ะ
หรอได้อะไรกลับไปบ้าง
ได้ความประทับใจที่มีกับน้องน้องน่ารัก
แล้วดิวอะไรกันหรือเปล่ามีดิวลงดิวลับดิวหลังบ้านหรือเปล่า
ดิวน้องไปรายการสารพัดเพื่อนรายการในช่องปิงปองชาแนลค่ะ
ก็คือเห็นผู้ชายใหม่แล้วก็คือฉันก็คือตกกระป๋องแล้วเหรอ
ฟังนะเธอคือเมียของผมแต่อันนี้คือผู้ชายที่วับๆเข้ามาให้หัวใจมันชุ่มชื่นไงครับ
อ๋อ โอเค
เข้าใจไหมแต่ก็ยังรักเมียเหมือนเดิมครับ
เรารู้กันแค่นี้นะครับ โอเคผมจะไม่ตกอีก3 วัน
ไปโชว์น้องข้างในเอา
Make me sweat
Baby hot รุ่นพี่คนเมืองอีกสักหนึ่งคนมาคุณไต้ฝุ่นมาหน่อยวันนี้ได้ร่วมจอยรายการกับน้องรุ่นน้องเป็นจะได้บ้างครับ
ฮะ ครับ โอ้ดีครับ
มวน
คือบอกว่าน้องเขาคือเก่งมากแล้วก็หน้าตาดีด้วยนะโอ้
มีการสาบเมืองในรายการเกิดขึ้นไหมครับคุณไต้ฝุ่น
ยังไม่สาบครับ
ยังไม่สาบ
ผมสาบอยู่คนเดียว
<laughs> นี่ทำอะไรกันเอ่ยนี่เดี๋ยวนี่ทำอะไรกันเอ่ย ต่อหน้าน้องๆและแขกรับเชิญในรายการ
ฉันก็ต้องเซ็นไหว้นักข่าวค่ะเพื่อให้ข่าวมาดูดีที่สุด
โอ้โหสนุกมากฮะ
สนุกมากอ่ะมวนก็มวน
จริงๆเหมือนไม่ได้ทำงาน
คือ
มวนก็
เหมือนไม่ได้ทำงาน
เหมือนมาเที่ยวเวิร์กพอยต์เลยอ่ะ
ม่วน ม่วนขนาด
เออม่วนมากแล้วในรายการเป็นไงบ้าง
ใช่
feel
โอ้โห
joy มาก
joy มากพี่ๆแบบเป็นกันเองมาก
พี่ๆคือพาโบ๊ะบะบะโบ๊ะ
ไม่มีเกรงเลย
เออ เหมือนมางานแอลงานปอยไหม
เหมือนเอางานปอย
เหมือนเอางานปอย
มันแอลงานปอย
หัวเราะอย่างเดียว
เหมือนมางานแบบว่าบ้านมีงานขึ้นบ้านใหม่อะไรเงี้ยมาเจอพี่ๆชิมอาหาร
เออ เออ
หัวเราะอย่างเดียวเลย
แต่ใดๆคือน้ำพริกอ่องอร่อยมาก
น้ำพริกอ่องอร่อย
อร่อยมาก
อร่อย
มาก
อันนั้นอร่อยจริง
มากอันนี้คือครั้งแรกก็ประทับใจขนาดนี้แล้วครั้งหน้าถ้าสมมติมาอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมถ้ามา Workpoint อีก
ถ้ามา
beef Wellington อะไรเงี้ยครับเบาๆง่ายๆง่ายๆเหมือนทานที่บ้านครับประมาณนั้น
เออ เออ ไอเก่งอยากกินอะไรอยากกินอะไร
beef Wellington ที่มีจีนส้มอยู่ข้างใน
อ๋อฟิวชั่นพี่
เห็นไหมไม่ว่าจะเป็นอะไรไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือเมนูอะไรก็จะมีความเมืองอยู่ในนั้นด้วย
ฟิวชั่น ความเมืองอยู่ในนั้น
ใช่ผสมในนั้นด้วย
เราทิ้งไม่ได้ความเมืองอะครับ ม่วนขนาดครับผม
เออ
ม่วนสุดๆ
เหมือนมาแอลงานขึ้นบ้านใหม่อีกอะ
ม่วน เหมือนงานขึ้นมันใหม่
เออ
แบบว่าเหมือนไปอยู่ตามแบบโรงครัว
เออ
อยู่โรงครัวแล้วแบบว่าเจอพี่ๆแม่ๆน้องๆแบบว่า
เออ
enjoy joy มาก
enjoy มาก
ได้ร้องเพลงภาษาเหนือในรายการบ้างหรือเปล่าฮะนึกว่ามีเพลงแอวปอยหลงด้วยมีไหมฮะ
ที่รอกัน
แอลไปหลงบ้านวังสแกงแหละ
มีครับ
เออใช่
พอดีว่าผมไม่ค่อยฟังแบบเพลงแบบนี้เลย
อ๋อ
ตู้ลุงแดงเป็นเจ้าอาวาส
แอลเป็นเจ้าอาวาส
เป็นตัว
สร้างโบสถ์สร้างวิหาร
สร้างโบสถ์สร้างวิหารศาลาบาทหมุนโหวัดงานทำบุญประจำปี
บุญประจำ
วันนี้เห็นแบบทั้งทีมงานทั้งแฟนๆให้การต้อนรับใน Workpoint เป็นไงบ้าง
ครับขอบคุณมากมากเลย รู้สึกอบอุ่นมากเพราะว่าตอนแรกเราก็แอบแบบเกรงกีเดสเพราะว่าไม่รู้ว่าแบบว่า
อืม Green Dress
ทุกคนจะยังไงแต่ว่า <laughs> พวกเราก็ยังเป็นน้องใหม่กันมากๆเลยนะแบบว่าแต่พี่ๆคือแบบ
อืม
entertain อะแล้วก็ว่า
อืม
treat เฮาแบบว่าดีมาก
เอ อแถมกำกลิ่นและลำขนา
น่ารักขนาด ของกินกะลำแค่มากินแถมเนี่ยตรงที่ห้องกินข้าวเนี่ย
ด เออได้มาแน่นอนวันนี้คุมเนาะทางบันไดดาราก็ได้ขึ้น
ม่วนก็ม่วนเข้าก็กิน
เออ ป้าคนเมืองแหม
ป้า คนเมืองแหม
นี่ สานฝันนั่งรถกอล์ฟ
สานฝัน
หนังแล้วก็แหมป้าคุณตาปัญญาแหม
แล้วก็เจอคุณปัญญา
ป้าคุณตาปัญญาบอกเคยคิดว่าชีวิตนี้จะเจอคุณตาปัญญา
อ่า ได้เจอแล้ว
ได้เจอแล้วดูมาตั้งแต่ละออนตั้งแต่ตัวเอี้ย
เออ
โอ้โหแค่นั้น
อืม
จริงจริง
เองเหรอ
<laughs> เดี๋ยวฝากผลงานหน่อย
ครับก็ฝากซีรีส์เขมจิราต้องรอดนะครับน้ำปิงรับบทเป็นเขมจิราส่วนพี่เก่งรับบทเป็นต้องรอดนะครับ
อืม เฮ้ย
เดี๋ยวเอามุกกล้องมาใช้ก่อน
ยืมของน้องก้องมา
<laughs> เออ
ยังไงเป็นใครครับ
เป็นพ่อครูพรันครับผม
อ่า
ใช่ก็จะได้ดูกัน เมื่อไหร่เนี่ยก็อยากให้ติดตามแต่ว่าช่วงนี้ก็คือเราเวิร์กช็อปกันหนักมากแล้วก็เตรียมตัวเตรียมเรื่องของ
อืม
production อะไรก็ตามแต่ว่าถ้ามีอัปเดตก็เดี๋ยวจะติดตามได้ทาง
เออ
Official Account ของทางเขมจิราต้องรอดทุกช่องทางเลยครับ
เออ และที่พลาดไม่ได้ตอนนี้ฮะวิมานหนามของคุณเก่งจิ่งนะอืม
โอ้โหห้ามพลาดเลย 100 ล้าน
อ่า
พูดแบบนี้แล้วกันครับ
อืม
บอกเลยว่าเป็นภาพยนตร์น้ำดีอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ทุกคนต้องได้ดูครับ
อืม อืม
เพราะว่ามันเฉือนอารมณ์มันเชื่อดเฉือนทุกอย่างเลยหักเหลี่ยมที่สำคัญทุกคนจะได้เห็นถึง
เออ เชื่อ
ความ
เชื่อมา
ไม่เท่าเทียมของสังคม
เออ เออ
อะไรหลายๆอย่างด้วยครับผมก็สอดแทรกประเพณีวัฒนธรรมไปด้วย
อืม อืม
รับรองว่าคุ้มค่าตั๋วแน่นอนครับ
อืมให้น้องเก่งพูดเป็นภาษาไทยหรือฝากแฟนๆหน่อยได้ไหม
เออ
เออ
พ่อแม่พี่น้องชาวลือนะครับก็ขอฝากภาพยนตร์วิมานหนามครับผมทุกโรงภาพยนตร์แล้วก็ขอฝาก
อืม
เก่งน้ำปิงด้วยครับเขมจิราต้องรอดครับผม
อืม ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
เอาเป็นว่า
ับ
ครับ
ปะวันนี้รับแล้วตามธรรมเนียมเราก็ต้องไปส่งสนุก
ไม่เหนื่อยเลยสนุกมาก
เหมือนมาเที่ยวบ้านเยี่ยมบ้านอะไร
จริงๆอยากถ่ายสัก 8 EP
เลย
เลย
เดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะมารับทั้งสองคนอีก
ได้
นะมารายการอื่นๆใดๆเผื่อจะมาในรายการปัญญา5ดาวหรือรายการอะไร
ครับ โอ้ยินดีมากเลยฮะ
แบบนี้ยินดีนะ
ยินดีมากเลยครับ ก็ฝากรับก่อนด้วยนะครับเป็นแบบว่าการต้อนรับที่อบอุ่นมากแล้วก็ครั้งแรกของเก่งน้ำปิงที่ Workpoint
เย้ส่งน้องกลับขอบคุณครับขอบคุณเก่งน้ำปิงครับบ๊ายบาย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 อ่ะเชิญ
ขอบคุณนะครับ
รับก่อนวันนี้ความจอยหมดลงแล้วครั้งหน้าเราจะไปรับใครดาราคนไหนศิลปินคนไหนรอกันได้เลยวันนี้สวัสดีจ้า